สวัสดีครับ สวัสดีชาวระบายหนังทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ผมจะมาระบายความรู้สึกหลังดูแอนิเมชันเรื่อง Buzz Lightyear ให้ฟังกันครับ
To infinity.
Are you trying to get me to pull your finger?
Don't fall for it.
No, not like that. Ugh. Sorry, it's a thing your grandma and I used to do.
Yeah.
โอเคครับผมสำหรับหนังเรื่อง Buzz Lightyear นะครับผมที่เพิ่งได้ดูสดๆร้อนๆกันมาเลยนะ ความรู้สึกหลังได้ดูหนังเฉยๆนะเหมือนตอนที่ได้ดูตัวอย่างไปเลย ตอนที่ได้ดูตัวอย่างก็มันไม่ได้รู้สึกว่ามันจะมีอะไรดึงดูดนะพอได้ไปดูตัวหนังเต็มแล้วด้วยตัวละครด้วยเนื้อเรื่องก็ค่อนข้างที่จะเฉยๆไม่ได้มีอะไรตื่นตาตื่นใจอะไรประมาณนั้นนะครับผมถ้าถามว่าอะไรที่เป็นแรงดึงดูดที่เราอยากจะเข้าไปดูก็น่าจะเป็นตัวของ Buzz Lightyear เองเนี่ยนะครับผมเพราะว่ามันเป็นตัวละครที่ใครหลายๆคนเนี่ยน่าจะชอบนะในตัวการ์ตูนตัวนี้นะทำให้อยากที่จะเข้าไปดูว่ามันเป็นยังไงนะแต่พอได้ไปดูจริงๆแล้ว ผมค่อนข้างจะผิดหวังนิดนึงนะด้วยความที่สีสันของหนังอ่ะมันค่อนข้างที่จะจืดชืดด้วย แล้วก็ตัวละครมิติของตัวละครค่อนข้างน้อยไม่ค่อยมีอะไรซับซ้อนมากมายแต่มันก็จะมีตัวละครแย่งซีนอยู่นะก็คือตัวที่ชื่อว่าซ็อกนะครับผมนั่นก็คือแมว หุ่นยนต์นะเพราะว่ามันดูน่ารักแล้วมันก็แบบว่าไม่รู้อ่ะมันเวลาเห็นตัวละครที่เห็นไอตัวแมวตัวเนี้ยมันก็จะแบบ ยิ้มยิ้ม <laughs> แต่อย่างตัวละครหลักก็คือบัซ ไลท์เยียร์เนี่ยผมค่อนข้างที่จะแบบแอบผิดหวังนิดนึงเพราะมันค่อนข้างที่จะไม่มีอะไร ที่ทำให้เรารู้สึกว่าอ๋อบัซ ไลท์เยียร์สามารถทำอย่างนี้ก็ได้ทำอย่างนั้นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่มีมันเป็นตัวละครที่เดินตามเส้นทางของเรื่องไปเลยอ่ะ ในส่วนของตัวเนื้อเรื่องเองก็มันค่อนข้างที่จะไม่มีอะไรเลยส่วนในส่วนของตัวร้ายในเรื่องผมจะบอกอย่างนี้ว่ามันจะให้ความรู้สึกเหมือนเราดู Star Wars เป็นยังไงก็ไปวิเคราะห์กันเอาเองนะว่ามันเป็นยังไงนะสำหรับเนื้อเรื่องคร่าวๆก็ประมาณว่ากลุ่มของตัวบัซ ไลท์เยียร์เนี่ยได้ทำการออกสำรวจดาวต่างๆจนไปเจอดาวดวงหนึ่งก็เลยได้ทำการลงเพื่อไปสำรวจระหว่างที่สำรวจอยู่เนี่ยก็ไปเจอเถาวัลย์กินคนจึงตัดสินใจที่จะกลับไปที่ยานตัวเองเพื่อที่จะนำยานขึ้นนะครับผมแต่ด้วยความที่ตัวบัซ ไลท์เยียร์เนี่ยก็มีความมั่นใจในตัวเองมากว่าตัวเองสามารถที่จะนำยานขึ้นได้แต่สุดท้ายแล้วยานเกิดความเสียหายทำให้ยานต้องติดแงกอยู่ในดาวดาวนี้นะครับผมทำให้ตัวบัซ ไลท์เยียร์เนี่ยต้องหาวิธีเพื่อที่จะพาลูกเรือทั้งหมดกลับสู่โลกนะครับผมเนื้อเรื่องคร่าวๆก็จะประมาณนี้ถ้าถามว่าหนังเรื่องบัซ ไลท์เยียร์เนี่ยสนุกไหมตื่นเต้นไหมในส่วนตัวผมเองผมมองว่ามันเฉยๆมากเลยค่อนข้างที่จะไปทางน่าเบื่อด้วย ก็รู้สึกแอบผิดหวังนะแอบผิดหวังนิดนึงด้วยความที่ตอนที่เป็น Toy Story เนาะมันจะมีเนื้อเรื่อง มีปมปัญหามีการผจญภัยอะไรมากมายนะแต่พอมาเป็นแยกออกมาเป็นตัวละครบัซ Lightyear เองเนี่ยค่อนข้างที่จะน่าเบื่อแล้วก็ไม่มีอะไรที่มันตื่นตาตื่นใจอ่ะประมาณนี้แหละถ้าถามว่าชอบฉากไหนในหนังผมชอบฉากที่อีซี่เนี่ยเล่นกับแมวก็คือตัวซอกก็คือแมวหุ่นยนต์เนี่ยอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกของมันนะเหมือนแมวปกติเลยมันก็มีการแบบเกาละเกาพุงแล้วมันจะมีเสียงเวลาแมวแบบ อย่างเงี้ยเนี่ยผมจะชอบฉากนั้นฉากอื่นก็เฉยๆฉากอื่นไม่ได้มีอะไรที่ผมชอบเท่าไหร่นะครับผมโดยรวมสำหรับหนังเรื่องบัซ Lightyear ผมมองว่าค่อนข้างที่จะไม่สนุกนะครับหนังค่อนข้างน่าเบื่อแล้วก็ขาดสีสัน ในหนังขาดมิติของตัวละครขาดเนื้อเรื่องที่มันมีความกระชับแล้วก็ตื่นเต้นมากกว่านี้นะครับผมพอสมควรเลยครับก็จะประมาณนี้ครับผมความรู้สึกส่วนตัวของผมเองครับผมก็ขอให้คะแนนสำหรับการ์ตูนแอนิเมชันเรื่องบัซ Lightyear นะครับผมอยู่ที่6 เต็ม 10ครับ โอเคครับผมก็จบไปแล้วกับการวิเคราะห์แล้วก็รีวิวหนังแอนิเมชันเรื่อง Buzz Lightyear นะครับผมสำหรับใครที่รอดูการ์ตูนเรื่องนี้อยู่นะก็สามารถเข้าไปดูกันที่โรงภาพยนตร์ได้เลยนะครับผมตีตั๋วกันเข้าไปดูกันได้เลยนะครับผมและย้ำเลยนะครับว่าไม่ต้องเชื่อผมทั้งหมดนะครับผมทุกคนต้องไปสัมผัสเอาเองนะครับผมเพราะว่าอันนี้มันก็จะเป็นความรู้สึกส่วนตัวของผมเองนะครับผมเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนได้ไปดูก่อนที่จะตัดสินหนังสุดท้ายนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กันเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะพูดคุยกันนะครับผมก็ช่วยกันคอมเมนต์กันมาด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผมมาพูดคุยกันได้นะครับผมก็ตามนี้ครับผมวันนี้ผมต้องไปก่อนแล้วนะครับผมบ๊ายบายครับ